สิมาอ่อมนกขุมพี่น้องอยากลาบอยู่ แต่ว่าสิอ่อมซะก่อน ใส่อัน ผักชีลาวมะระ แล้วก็ กาดขาว แล้วก็ต้นหอมต้นหอมฝรั่งแหละที่จริงอยากใส่ใบบักมะระมันอยู่มันบ่มี ก็เลยเอาหมากมันแทนถ้ามีทั้งใบทั้งหมากแห่งสิแซ่บเนาะพี่น้อง นี่เด้อได้4ตัวได้จ้ามี4ตัวเขาจะเอาเครื่องในออกเบิดเลยเด็ดที่ได้เนาะ <laughs> เอาเครื่องในถิ่มบ่แต่ว่าจักมาจากประเทศอหย่างบ่แม่แอมมาบ่ได้เบิ่ง ที่จริงก็ออมเลยก็ได้เนาะแต่ว่าแม่แอมมาพอดีก่อไฟ ก่อไฟก็เลยสิเอามาล้นให้มันหอมๆจังเอาไปออม อันสมัยมาล่างพ่อของอัน แม่เอ็มม่าแหม แล้วไปหานกคุมเนี่ยแหละแล้วเราก็ไปเอามาลาบพี่น้องแซ่บแซ่บลาบแล้วกับบัดนี้ที่เขาก็เอาตรงปีกตรงอย่างมันน้อยๆตรงหัวตรงคอตรงข้างในมันต้มนะพี่น้องโอ้ยแซ่บมีแห้งเกี่ยวเขาออกมากินนี่สดโหบโหบแล้วเห็ดแซ่บคืออย่างนี้ ฝีมือพอฝีมือแม่นะพี่น้อง เฮ็ดยำใดขั้นลาบนกขุมยำใดมีแต่พอเฮ็ดเด้แม่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่ถนัดลาบนกขุมบ่ ปรุงเรียบร้อยแล้ว เอามาใส่ผักใส่มะระ แล้วก็มีอันนั้นน้อยหนึ่งหัวชุบที่นี่บักบวบฝรั่งใส่น้อยหนึ่ง เสร็จแล้วจ้า อ่อมนกคุ้มหรือว่าแกงนกคุ้มเพราะว่าน้ำมันหลายแม่เอม่ามักสดน้ำมันนะจ้าคุณนะอื้อคักคัก ไปกินข้าวกับอันอ่อมนกขุมน้ำกันพี่น้องแต่อันข้าวจีนี่เฮ็ดให้ลูกเด้อเนี่ย เฮ็ดให้ลูกให้เต้า ข้าวจีท้าไข่ท้าเนย ก่อนกินกะสวัสดีจ้ามาพบมาพอกับแม่แอมมาอีกเลยเด้อมื้อนี้สิพาเฮ็ดอีหยังสิพามาฟังอีหยัง มื้อนี้กะไตเติ้ล ก่อนคลิปยาวหน่อยๆหนึ่งเด้อ <laughs> บัดนี้ก็เลยมานั่งเบิ่งคนกินข้าวเนาะบัดนี้ บ่แม่นหยังดอกจ้ามื้อนี้สิพา เว้าเรื่องราวอันเกี่ยวกับ ห้องเช่าห้องพักอยู่นอร์เวย์ ว่ามันเดือนเท่าใด แล้วก็ว่า มันแพงมันถูกบ่อยู่ในตัวเมืองราคาเท่าใด อยู่นอกเมืองนี่ราคาเท่าใดแล้วก็มีหยังแน่ห้องครัวเขามีหยังแน่ แล้วห้องเช่านี่รวมค่าน้ำค่าไฟน้ำบ่นะพี่น้อง แม่มาสิมาว่าเพิ่นฟังแล้วก็สิพาไปเบิ่งนำเพราะว่าป้า พี่สาวคุณสาน่ะเนาะ เพิ่นพักอยู่ข้างล่างนี่แหมแต่ว่าต้องขออนุญาตเพิ่นซะก่อน แล้วก็จะสิไปถ่ายให้เบิ่งแต่ว่าห้องนอนเพิ่นอาจจะห้องถ่ายให้บ่ได้เนาะห้องส่วนตัวแต่ว่าห้อง รับแขกห้องครัวห้องน้ำก็สิถ่ายได้อยู่ดอกนะพี่น้อง นกขุมไหม นกคุ้ม สิถ่ายนั่นแหละแม่มาจะมาว่ามันฟังเด้อแล้วก็สิพาไปเบิ่งน้ำตอนนี้ขอตัวกินซะก่อน ว่ามันสิถูกสิแพง แตกต่างกับบ้านเฮาบ่ ห้องเช่าอยู่นอร์เวย์ แต่ว่าคันเทียบใส่เงินบาทเงินโครน มันก็แตกต่างกันแฮงเนาะ อยู่ในเมืองก็สิแพงขึ้นนะ นอกเมืองก็บ่แพงปานใด ขึ้นต่อกันเด้อจ้า แล้วสิพาไปเบิ่งข้างล่าง นี่แหละเด้อ พามาเบิ่งแล้ว นี่ล่ะ เริ่มแต่นี่เลย ราคาน่ะอย่าฟ้าวเถาะ ราคาน่ะ สิเว้าให้ฟัง อันนี้หั้นก็เป็นอันห้องนอนของอันแขก เวลาแขกมานอนกับเพิ่นเด้อพี่น้อง หมายถึงว่าคนแบบมานอนมาหยังนำซี้แหม อันนี้บ่ค่อยมีคนมานอน เพิ่นก็เอาแนวมาวางไว้ซื่อๆ นี่หม่องนี้ แต่ว่าคันแบบว่าเขาเจ้าเรียก gjesterom เนาะ ภาษานอร์เวย์ คันเกิดว่ามีคนมานอนนำ เพิ่นก็เก็บออก โดนๆ เพิ่นสิมีลูกสาวเพิ่น หรือว่าหมู่เพิ่นแบบไปเที่ยวกลางคืนไปปาร์ตี้กัน แล้วก็มานอนนำนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นทาสีใหม่ในสีเทา ก็ประมาณนี้แหละห้อง แล้วบัดนี้หั่น อันนี้ก็พวกห้องนั่งพักนั่งหยังเล่น แต่ก่อนมีโซฟาอยู่ บัดนี้เพิ่นเอาออกบ่ เพิ่นก็เลยเอาของมาวาง เพราะว่าของมันหลายเนาะ มีก็มีหน้าต่างมีหยังให้นี่ อยู่นี่ก็ได้ มาให้เบิ่งว่ามันกว้างบ่ และราคาเท่าใด อันนี้มานี่ก็เป็นอัน เป็นทางย่างกลางเนี่ย อันนี้ห้องน้ำ แม่มาจากบางห้องน้ำ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันยังเก่าอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่าอันพ่อเอมม่าเพิ่นสิมาต่อเติมก็ต่อเติมบ่ได้นะ เพิ่นสิแบบว่ามาซ่อมมาแซมหยังก็บ่ได้ เพราะว่าพี่สาวเพิ่นอยู่นำเลยแหมพี่น้อง ก็เห็นพี่สาวเพิ่นยังอยู่อยู่ เฮ็ดบ่ได้นั่นแหละ จากห้องน้ำก็บ่กว้าง แต่ว่าก็โอเคสำหรับครอบครัวหนึ่ง สี่ห้าคนเพิ่นเลยอยู่ได้นี่ แต่ว่าเพิ่นอยู่สองคนเด้อ กับแฟนเพิ่น แฟนเพิ่นก็อาทิตย์หนึ่งมาหา ลางเทื่อเพิ่นก็ไปหาแฟนเพิ่น สลับกันจั่งซี้แหละจ้ะพี่น้อง แล้วก็ของเพิ่นก็จะหลายแหน่เด้อ เพราะว่าเพิ่นเอาของวางกระจอกกระแจกอันนี้ จักรยานไฟฟ้าบ่ใส่หน้าร้อนออกกำลังกาย อันนี้ก็บ่มีหยังเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่แม่เอม่ามาถิ่มของถิ่มหยังส่องหน้าต่าง เห็นบ่ที่มันแบบว่าสว่างพุ้น แม่เอม่าถิ่มของหยัง อันนี้เพิ่นเก็บของบ่คิดว่า ก็เลยใส่ม่านบ่ให้มันน่าเกลียด เอาม่านใส่บ่ให้มันน่าเกลียด เออ อันนี้ของเพิ่น ของเก่าของหยังที่แหละแบบสิถิ่มก็เสียดาย อันนี้ก็ห้องบ่มีหยังเด้อ เนี่ย ก็ห้องเก็บของคือกัน แต่ว่าห้องนี้ถ้าเกิดว่ามีคนมาหลายครอบครัวเพิ่นมีคนอยากอยู่หลายนี่ ก็ให้พวกอันพ่อเอมม่านี่เฮ็ดซ่อมแซมก็อยู่ได้อีกเป็นห้องหนึ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ได้เห็นบ่ เนี่ย ก็คืออยู่ได้อีกเลยเนี่ยห้องนี้หั่น แต่ว่าเพิ่นก็เก็บของจั่งซี้แหม เพราะว่าเพิ่นก็อยู่กับคุณสาวเพิ่นสองคนแค่นั้น พ่อเอมม่าก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้ใหม่ คันมีคนมาอยู่เพิ่มพ่อเอมมาก็ซีน อันนี้ให้เพิ่นอยู่ ซ่อมแซมให้เพิ่มอยู่ บัดเทื่อนี้หัน ก็เข้ามาทางห้องรับแขกพี่ละ นี่ อันนี้ก็ออกไปทางนี้ก็เป็นหน้าต่างออกไปก็ได้พี่น้องออกไปเล่นหน้าฮ้อนหน้าหยังอันนี้ก็เป็นเก้าอี้โซฟาหน้าฮ้อนของเพิ่นเด้อนี่ เพิ่นก็เอามาไว้ทางยามเพราะว่ามันของหลายเนาะจ้ะเพิ่นบ่มีหม่องไว้เข้าใจเพิ่นอยู่ อันนี้ห้องซักผ้าบ่ คันจำบ่ผิดเนี่ยหม่องนี้ก็ตั้งแต่รุ่นสมัยปู่เพิ่นเด้พี่น้องปู่ของแม่มาพ่อของคุณสานี่แหละนี่ มันก็เลยบ้านนี้เฮ็ดอย่างนี้เป็นอิฐเป็นอย่างอยู่หม่องเลยเนาะหม่องเปิดไฟบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย ว่าหม่องเปิดไฟแล้วก็เบิ่งตามนี่แหละ ก็อันนี้ก็เป็นห้องซักผ้าห้องตากผ้า แต่ว่าป้าเพิ่นน่ะไปซักอยู่ในห้องน้ำพี่น้องมันจะมีเครื่องซักผ้าอยู่เนาะเพิ่นซัก แต่ตากผ้าเพิ่นอาจจะตากหม้องนี้แน่แล้วไปตากอันทางยางที่ห้องกับห้องรับแขกห้องนอนแขกแม่อันนี้ก็ ช่องฟิตเพิ่นนี่แหละอันนี้ก็ใหญ่เด้มันก็ยังกินบ่โอเคเนาะมันกินปูนกินหยังล่ะเพราะว่าบ่ทันได้ซ่อมแซม เพราะว่าตอนที่พวกแม่มาซื้อบ้านนี่หั่นซื้อแล้วบัดนี้หั่นตกลงซื้อน้ำยาแล้ว เพิ่นก็ มาอยู่เลยสิไปป้าเพิ่นก็ขอแบบว่ามาเซาจังซี่แม่มันก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังบัดนี้หั่น อันนี้เจ้าห้องอีหยังแม่มาเคยเบิ่งแล้วจำได้คิดว่าห้องเก็บของบ่อันนี้ก็ได้จำบ่ได้แล้วมันดน เออห้องเก็บของห้องน้อยๆอันนี้ก็ได้ อาจจะเฮ็ดหม่องใส่เสื้อผ้าเสื้อหยังก็ได้คัน ลูกมีลูกวัยรุ่นก็ได้ค่ะเนี่ย มันก็เก็บขวดเก็บหยังไว้ขายกันเด้พี่น้องฝรั่งขวดมันเป็นราคาเนาะ อันนี้ห้องรับแขกกับห้องครัวด้วยจ้า เนี่ยโอ้เพิ่นเอาดอกไม้มาประดับเลยโอ้อุ่นเด้ห้องรับแขกนี่อุ่นๆพี่น้อง เพราะว่าห้องรับแขกต้องให้มันอุ่นตลอดเนาะอันนี้ก็เตาจ้ะเตาแก๊ส เตาแก๊สอันนี้ก็ได้ เฮ็ดกับข้าวในครัว นี่อันสั้นบ้างของก็ยังเป็นสมัยเก่าอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันก็ซ่อมแซมบ่ได้เนาะ ซ่อมแซมไม่ได้ เพราะว่ามีคนอยู่อยู่กับห้อง อันนี้กินข้าวเพิ่นโต๊ะกินข้าวเวลาคริสต์มาสแม่เอมาจะยืมโต๊ะนี้เพิ่นตลอดเอาไปต่อกัน <laughs> ในช่วงคริสต์มาสคนหลายนะ อันนี้หมองหั่นขนมปังเพิ่นเลยอันนี้ข้างนอกก็ได้ โซฟา ข้างนอกอันนี้นะ ห้องรับแขกเพิ่นก็ กว้างอยู่เด้ เวลาลูกเต้าเพิ่นมาหาก็ กว้างมีหมองนางหมองหยัง ทีวี อันนี้ก็หมองข้างหลังบ้านที่แม่เอม่ามักลงไปทะเลไปตกปูตกหยังนั่นแหละ เอออันนี้ก็รถแล้วก็จอดนี่แหละพี่น้องรถเพิ่นก็ได้รถผัวเพิ่นมาก็จอดซ้อนกันนี่สองคันคันผัวเพิ่นมาหาเด้ นี่อาจจะเป็น อัน ของกินของอยากเด้อเวลาอยากกินอยากหยังอันนี้ก็ได้ <laughs> ก็นี่ละ ก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องก็มาให้เบิ่งประมาณนี้แหละ เราเอาดอกไม้สำหรับอันอีสเตอร์มาประดับเราจะเห็นบ่นะ เราบ่ค่อยได้ล็อกบ้านเลยพี่น้องฝรั่งบ่ค่อยล็อกบ้านเด้แต่อยู่ในเมืองต้องล็อกเด้อันแม่มาอยู่นอกบ้านมันบ่ได้ล็อกบ้านเลยเด้ ข้างนอกอันนี้ก็ได้ หน้าร้อนเขาเจ้าก็สิเอาโซฟาแต่วาง 3-4 มื้อนี่พี่น้องก่อนหิมะตกแดดแฮงแฮง ป้า ข่อยน่ะมาอาบแดดแล้วเด้เนี่ยมานั่งเอาเก้าอี้มานั่งอยู่นี่อ่านหนังสือ ถ้าแดดมันก็บ่ลมมันก็บ่หนาวนะเอามาอ่านหนังสือแล้วก็ได้นี่แหละข้างนอกก็ยังเก่ายังหยังอยู่พี่น้องหน้าต่างก็ได้ เพราะว่ามันซ่อมแซมบ่ได้เนาะยังมีคนอยู่อยู่ ไปก่อน อันนี้นะ ไปก่อนไปก่อน อันนี้ก็คือห้องนอนเพิ่นเลยพี่น้องแต่ว่าแม่เอม่าบ่เปิดเด้อเพราะว่าเว้ากับเพิ่นแล้วสิบ่เปิดห้องนอนเนี่ยห้องนอนเพิ่น แต่ว่าห้องนอนรับห้องนอนแขกเมื่อกี้เปิดแต่อันนี้เป็นห้องนอนเพิ่นเด้อจ้ะแม่เอม่าบ่ได้เปิดแต่สิเปิดเป็นหยังห้องนอนคนซื่อๆเนาะบัดนี้แม่เอม่าสิว่าบันฟังเด้อแต่ก่อนนี่แต่สมัยปู่ย่าของ แม่เอม่าแต่ก่อนนี่อยู่สองครอบครัวได้พี่น้องเนี่ยมองนี้นี่เห็นบ่เขาเจ้าจะมีเตาแก๊สมีหยังได้มองนี้นี่มีเตาแก๊สมีหยังเพราะว่าตอนคุณสาซื้อคุณสามาเอาออกอยู่ได้สองครอบครัวมันได้พี่น้องสองครอบครัวปิกนิกเนาะแต่ว่าก็ต้องเป็นพี่น้องกันนะสิแหมเพราะว่ามันใส่ห้องน้ำห้องเดียวกัน แต่ว่าห้องครัวมีสองห้องแต่ว่าใส่ห้องน้ำเดียวกันคืออยู่ได้สองครอบครัวแต่ก่อนนั่น บัดนี้พอซื้อแล้วพวกแม่มาก็มาจัดแจงแบบว่ามาดึเอาออกเอาหยังสิแหม ขึ้นไปทางบุญนี่แหละจ้ะ ก็สิ้นสุดซ้ำนี้แหละมองอัน มองเพิ่นอันนี้ก็ได้มองเพิ่นอันเศร้านี่แหละแยกกันตรงนี้แหละพี่น้องเวลาไปมาหาสู่กันก็ใส่ตรงประตูบันไดนี่แหละจ้ะ เวลามาวันเกิดวันคริสต์มาสเพิ่นก็ขึ้นมาทางนี้เลยเวลาแม่เอม่าสิเอากับข้าวกับน้ำไปให้เพิ่นเพิ่นก็มาทางนี้แหละบ่ได้ออกไปข้างนอกเด้ เมื่อวานนี่กัน ส่วนเพิ่นมากินปอเปียะอยู่เพิ่นก็ขึ้นมากินน้ำ ที่แรกเพิ่นว่าสิมาเอาลงไปนั่นล่ะมันว่าเธออยากกินอยู่เนี่ยก็กินก็ได้นั่งกินน้ำกัน ไปสิไปเว้านั่งเว้ากันฟังว่าราคามันเท่าใดอีหยังจังใดพี่น้อง จักสิไปนั่งมุมใดพี่น้องมุมใดก็มีแต่แดด นั่นล่ะอันห้องนั่นการห้องเช่านั่นเด้อจ้าก็สิมาเว้าปันฟังกาคือหมายถึงว่าป้าข้างล่างนี่เพิ่นเช่านี่เพิ่นเช่าน้องชายเพิ่นนี่แม่เอม่าคิดว่าบ่ถึง 5,000 ดอกจ้ะเพราะหยังอันคันแม่นปล่อยให้คนอื่นเช่านี่ก็สิประมาณ 5-6,000 บ่ได้จ้ะคือ 5,000 นี่บ่เอาเลยแหละ 5,000 คนคิดว่าได้แน่นอนแต่ว่าก่อนที่สิปล่อยให้คนเช่าก็คือต้องแบบเฮ็ดใหม่อีหยังให้มันแบบดูดีกว่านี้ให้มันใหม่นะจ้ะแต่ว่าอันนี้คิดว่าคุณสาเพิ่นบ่เอานำเอ้ยเพิ่นฮอด 5,000 ดอกก็เข้าใจเนาะเอ้ยเขาก็ฮักคือเอ้ยเฮาก็ฮักคือกันเฮาก็อาจจะบ่เอาฮอดพุ่นจังซี่แหมนั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นเอานำกันเท่าใดแต่คิดว่าบ่ได้ราคาถึง 5,000 ดอก ก็โอเคอยู่เพราะว่าเวลาแม่เอม่าบ่สบายอีหยังสิเพิ่นก็ขึ้นมาเบิ่งนะแม่จ้าพี่น้องอันป้านี่เพิ่นก็เวลามีหยังบ่โอเคบ่ค่อยสบายเวลาคุณสาเฮ็ดงานแม่เอม่าก็โทรหาเพิ่นจังซี่แหมให้เพิ่นขึ้นมาหามาหยังเทื่อก็ลงไปหาเพิ่นก็เลยแบบโอเคราคาส่ำนี้ก็บ่ถึง5,000ก็อย่างซี้แหมคันเกิดว่า ส่วนมากไทนอร์เวย์นี่เขาเจ้าให้คนเช่าก็หมายถึงว่าก็คือจะตรงเช่าตรงนี้ที่คนแบบว่าเขาจ่ายค่าห้องเช่าห้องหยังหรือแบ่งบ้านให้เช่านั่นเนาะพี่น้อง เขาเจ้าก็จะมาจ่ายค่าขยะเอามาซอยเจ้าของจ่ายค่าขยะแหน่ค่าน้ำค่าไฟค่าอีหยังซี้แหละพี่น้องก็คือพอได้อยู่จั่งซี้แหมบัดนี้คือจั่งไอ้น้อยนี่หมู่แม่เอม่านี่ ของบ้านของเขาบ้านเช่านะคังยังก็บ่ทันได้เก่าและอีบักใหญ่เรียบร้อยเลยพี่น้อง อันนั้นเขาเจ้าได้7,500เลยเด้ ที่จริงนี่เอา8,000ก็ได้ขนาดว่าแค่คนเช่าคนนี้ออกไปแล้วมันบอกคนใหม่นี่เข้ามาถามบักหลายเลย อันหม่องเก่าอันบ้านไอ้น้อยอยู่ข้างล่างนั่น หม่องพักหม่องเช่านั่นนะพี่น้อง เดือนละ8,000บ่แม่นได้8,000แล้วบอกว่าตอนนี้ตอนนั้นแม่เอม่าก็ถามว่า7,500 7,700แบบว่า คือหมายถึงว่าคนที่เขามาเช่าเขาให้ราคาเลยเขาบอกว่า เธอเคยได้7,500มันบ่สมมุตินะฉันให้เธอ7,800เลยอีหยังประมาณนี้เพราะว่าเขาอยากได้เพราะว่ามันใกล้ในเมืองหม่องนั้นแต่ว่าก็บ่ทันได้ใกล้หมดเลยแต่ว่าก็คือโอเคแบบว่า มันก็อยู่ในเมืองเมืองก่อนของแม่เอม่าอยู่ห่างก่อน6โลใช่ไหมพี่น้องล่ะมีแต่คนอยากเช่ายังว่าถ้าว่าของแม่เอม่านี่บ่เอา5,000ก็ได้นี่เอาแบบว่าคิดว่า6,000นี่ก็ได้แน่นอน แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดอีหยังใหม่ก่อนจังซี่นะ อันนี่แหละก็สิมาเว้าเรื่องอันเช่าเรื่องหยังให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้แหละพี่น้อง คือหมายถึงว่าค่าน้ำค่าไฟนี่ก็คือบ่เกี่ยวเขาเจ้าก็จ่ายเองอยู่แล้วเนาะเพราะเขามันค่าน้ำค่าไฟรวมพร้อมกับราคาเช่าก็ตายพอดีแล้วคนเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเช่ามันบ่ล่ะ เขาสิเปิดน้ำทีมคิดเอาดอกว่านั่นล่ะบัดนี้หั่นอัน คือจังอันบางคนนี่พี่น้องกฎหมายแม่เอม่าก็บ่ได้รู้หลาย แต่คันอยากรู้หลายคิดว่าไป search เบิ่งอินเทอร์เน็ตก็ได้แต่ว่าแม่เอม่าก็บ่ได้ search หลายอหย่างซี้ก็มี search หน่อยนึงแล้วก็ถามหมู่แล้วก็ถามคุณสานำเนี่ยพี่น้องจากแล้วก็อยากจากที่ได้เคยได้ยินมานั่น กฎหมายของนอร์เวย์บ่คือบ้านเฮาได้จ้ะพี่น้อง สมมุติว่าคนที่เช่านี่เฮาต้องสืบประวัติให้เขาดี สืบประวัติเขาดีๆเพราะว่าหยังคันสืบประวัติบ่ดีนี่ เจอคนที่แบบว่ามักกินเหล้าหรือหมายถึงว่าบ่มักกินเหล้าแต่ว่าก็เจอแบบว่าอยากเบี้ยวค่าเช่านี่พี่น้องบางคนที่แม่เอม่ารู้จักมาน่ะเบี้ยวค่าเช่าเป็น4-5เดือนแล้วบ่จ่ายพวกเราคนเจ้าของบ้านนี่ก็ไม่สิทธิ์ไปไล่เขาออกเหมือนบ้านเราเด้พี่น้องบ้านเฮานี่ก็คือบ่จ่ายกูแม่นบ่บ่พี่น้องโยนกระเป๋าหรือว่าเอากระเป๋าเอากระเป๋าไปข้างนอกแล้วก็ล็อกกุญแจใส่แม่นบ่อยู่นี่เฮ็ดบ่ได้เด้อจ้าพี่น้องคันเฮ็ดได้ก็คือคนอาจจะโดนตำรวจจับหรือว่าตำรวจอาจจะมาแบบโดนข้อหาอีหยังสักอย่างแหมพี่น้องบ่ได้เด้อยู่นี่สิว่าเขาบ่จ่ายเงินแบบว่าแล้วก็ไปล็อกบ้านบ่ให้เขาเข้าบ่ได้นั่นแหละก็เลยหมายถึงว่าก็คือต้องแบบว่าสืบประวัติคนที่แบบสิมาเช่าน่ะเขาโอเคบ่เขามีปัญหาอีหยังบ่เพิ่นเด้พี่น้องเช่าอยู่นอร์เวย์น่ะบ่แม่นว่าเช่าง่ายๆแบบอีหยังเด้ เออ คือของข้างล่างนี่แต่ก่อนบ้านย่าแม่เอมม่าน่ะอยู่เนาะ อยู่ข้างบนนี่ แต่เพิ่นบ่ทันได้เสียพุ้น ข้างล่างนี่แต่ก่อนเพิ่นก็ให้หลานให้หยังเพิ่นเช่าเด้พี่น้อง เออ ให้หลานก็หมายถึงว่าลูกของลูกเพิ่นให้เช่าใช่ไหม เพราะนี่เขามีครอบครัวเขาแต่งงานใหม่แล้วแม่นบ่ เออ เขาแต่งงานใหม่แล้วบัดนี้หั่น ย่าเพิ่นบ่ไหว เพิ่นก็เลยย้ายไปอยู่หม่องอื่น เพิ่นก็เลยให้พวกอันแม่เอมม่านี่มาซื้อ ก็เลยมาซื้อ พอซื้อแล้วแล้วพี่สาวอันคุณสาอยู่ข้างล่างนี่เพิ่นก็เลยแบบขอย้ายเข้ามาอยู่ แล้วก็ขอเช่าราคาเก่าที่เคยเช่ากับแม่ตั้งแต่ก่อน แล้วลาวย้ายออก แล้วลาวย้ายเข้ามาใหม่อีก ลาวก็เลยเช่า ก็เลยถามคุณแฟนว่าราคาใด ก็คือสิเอาราคาคือแม่นี่แหละพี่น้อง นั่นแหละก็ประมาณส่ำนี้แหละจ้า อันเรื่องบ้านเช่าแบ่งห้องให้เช่าอยู่ลงนอร์เวย์ก็ประมาณนี้แหละจ้า นั่นล่ะ มาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าคลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่เอมม่าด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย